ถึงพันได้พันได้พ่ออยู่สิซื้ออยู่
เอา
ตัวนี้บ่
เออ
สิซื้อ2,000
ตัวเดียว สวัสดีแม่เฮียง
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตามความฝันของแม่เฮียงครับ FC ครับผม มื้อนี้แม่เฮียงเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วเด้อ
ฝันแล้ว ฝันหลายมื้อ
เออ ฝันหลายมื้อแล้ว
แม่น
โอ้ เอางวดที่ผ่านมาแห่งว่าเข้าทั้งบนทั้งล่าง
เข้าทั้งบนทั้งล่าง ไปหาปู่เครื่อง
เออ ได้ 61 ติ
แม่น
โอ้ ได้ก็บ่ฮู้สึกตัวว่าเจ้าของได้ซ้ำ
บ่ฮู้ <laughs> ซื้อไว้ซื่อๆ ซื้อไว้บ่ฮู้เจ้าของได้
เออ
เอาเงินมาให้จังว่าเจ้าของถืก
เออ ที่แรกก็ว่าเป็นเจ้าของ
ที่แรกว่าบ่ถืกแล้ว
ซื้อว่าซื้อเลขบ่กลับว่าติ
เออ ซื้อเลขบ่กลับ ไปแท้เจ้าของลงปากเว้าว่ากลับอยู่บ่ซั่น
เออ เอา มางวดนี้บัดนี้ฝันจังได๋แม่เฮียง
นี่ฝันอีกแล้ว ฝันดีแฮง
เออ
ฝันได้มากก็บ่ มันทันได้เว้าพ่อใหญ่ไว้ฟังได้
เออ
ก็ว่าเสื่องอีกก่อนว่าซั่นว่า ก็เลยเสื่องเลย นอนเสื่องซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว แม่เฮียงซื้อไว้แล้ว โอ้ หลายใบได้แม่เฮียงซื้อ
เต้
แม่น
ปาดตัว ปาดตัว
ซื้อไว้หลายแล้ว เลยฝันดีได้บัดนี้เอฟซี
เออ
ซื้อหลายใบอยู่
เออ
ก็เลยอันฝันดีว่าอันฝันวางสิละ ที่แรกฝันว่าไปหาหลวงปู่
โอ้ ปู่ใด
ปู่เครื่องคือเก่าหั่นล่ะ
โอ้
ไปคือจังว่าเราบ่ได้ตายเด้
เออ
เราเป็นพระอยู่ เราเป็นอันปู่ล่ะ
เออ
ไปแล้ว แล้วก็มีชาวบ้านคือจังบ่ได้มาอยู่นำพ่อไหวดอก คือจังอยู่บ้านเจ้าของบ่ได้ไปไสมาไส
เออ
คือจังว่าเฮ็ด เคยมาจังหันนะ กับเขาวจังหันมาวัดยามมื้อเช้าซุมื้อน่ะ
เออ
ก็แต่ว่าอันค่ำอ้าย คือจังว่าค่ำพระนั่นละ
เออ
เอาว่าอันเขามาจังหัน
โอ้
มาจังหันเอาว่าคือจังมาจังหันให้อ้ายสินะ
เออ
คือว่าเจ้าของอันค่ำพระค่ำหยังอยู่วัดนะ
เออ เป็นแม่ออกค่ำ
เป็นแม่ออกค่ำนะ มันเลยเฮ็ดกับข้าวกับหยังมาก็มา ก็เลยมาไหว้ปู่บัดนี้
เออ
ไหว้ปู่กับพวกอันพี่น้องนำบ้านนั่นละ พวกน้องพวกหยังก็มานำกันหลายคนอยู่มาจังหันนะ มาแล้วบัดนี้ก็ไปหาปู่บัดนี้ ว่าอ้ายก็อยู่หันอยู่นำกุฏิปู่นั่นน่ะ
เออ
ปู่บัดนี้ก็เลยเอาไป แล้วสันแล้ว สันข้าวก็จะมาได้กินข้าวอยู่วัดพุ้นละ กินแล้วบัดนี้ก็กำลังสิพากันกลับแหม อันน้องสาวนั่นย่างจะได้บุ ย่างออกมาหันไปอันกระถางสิว่าเป็นแจกันใหญ่ๆนั่นน่ะของปู่น่ะ
เออ
อันเขาตั้งทั้งหน้าสองอันนั่นน่ะ
โอ้ กระถางดอกไม้
แม่น กระถางดอกไม้ใหญ่ๆน่ะ
เออ
มันเป็นกระถางแบบ เขาเอิ้นว่ามันเป็นกระถางเป็นแจกันเนี่ย
เออ แจกัน
เออ แจกันน่ะ ใส่อันดอกไม้
โอ้ แจกัน
สองอันนั่นน่ะ
เออ เออ
น้องสาวไปส้นแตกของเรา
โอ้
ไปแตก ข้อยก็เลยฮ้องบ่แฮง ก็เลยว่า อันนั้น แมวว่าซั่น ไปเฮ็ดกระถางหยังแตกของปู่ว่าซั่น อัน ตายหลายหมื่นนะมึง เลยเอาเงินมาได้แล้วมาซื้ออันแทนปู่ว่าซั่นว่า
เออ
อย่างนั้นว่า เขาจะเอาบันไดเขาว่ามีเงินทางน้องสาวอันว่า ทางปู่น่ะว่าก็ซ่างมันก็ซ่างมันแตกออกแล้วก็แล้ว ระวังสิ แตกออกก็ซ่างมันเอาไว้หั่นละ เดี๋ยวสิบาดมือเอา ระวังสิ บาดมือก็ซ่างมันบาดมือโลดปู่ มันเลือดไหลโลด ด่าน้องสาวหั่นนะ มันบาดมือโลด มันนั่นย่างบ่เบิ่ง ก็เลยว่าสิว่าน้องสาวหั่นน่ะ ด่าน้องสาว น้องสาวก็เลยว่า เอากะอันเข่งมา เอาเข่งมาเก็บใส่นี่ เอาไปถิ่มข้างนอกว่าซั่น
เออ
บัดนี้ก็เลยพากันเก็บ เก็บปู่เอาไว้หั่นละ บ่ต้องไว้เก็บดอก มันสิบาดมือแล้วว่า
เออ
พากันเก็บใส่เข่ง ใส่เข่ง บัดนี้ก็มีเฮียนไปเห็นเลข เห็นเลขอยู่นำอัน
เออ
อันปากจะกันนั่นแหม
เออ ที่มันแตกอะ
ที่มันแตกอะน่ะ
โอ้
มันไปเห็นมันนี่ว่าที่แรกปู่บ่ให้เก็บได้ มันละว่า อันเอาไว้หั่นละ บ่ต้องเก็บดอกละว่า ให้มันกองหั่นละ ละว่าจั่งซี้
เออ
มันก็เลยแม่เฮียงกับพากับน้องนั่นเก็บใส่เข่ง เข่งไปเห็นเลขอัน 906
โว้ว
สามตัวเด้ มันมี แม่นมันมีอีกข้างใต้อีกอยู่ตัวหนึ่งอัน ก็จังว่าอัน 22 นี่ล่ะ
เอ้า
มันมี 22 ทางใต้ มันมีอันทางใต้อันบนนั่น มันเห็น 22
เออ
เห็น 22 มันเป็นอิหยังนี่ล่ะ มันเป็นแบบเห็นล่างๆ อะ
เออ
บ่เห็นบ่ชัด แต่ว่าเห็น 902 นี่เห็นชัด
แต่ว่าก็ว่าฮู้อยู่ว่าเป็น 22
แม่น ก็ฮู้ว่า 22 อยู่เด้ มันมีอยู่ของสองทางใต้ เก็บใส่เข่งนั่นล่ะ
เออ
แม่เฮียงก็เลยเก็บใส่เข่งแล้วก็พากันหิ้วออกมา อันว่าแม่ถิ่มอยู่ข้างนอกวัด บ่ได้หิ้วอันไปถิ่มอยู่อันไสเด้ หิ้วออกมาไว้นอกวัดพุ้นน่ะ พากันหิ้วออกมากับน้องสาวหิ้วหามคนละข้าง ก็เลยไปเห็นเลข 906
อ๋อ ตัวเห็นคักๆ คือ 906
ไปเห็นคักๆ 906
โอ้
เห็นตัวอันน้ำอันกระถางมันแตก
เออ
วันนี้ฝันอีกเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ นึ่งข้าวกินจนอิ่มหั่นนี่
เออ
นึ่งข้าวกินจักอยู่ไสดอก คือจังว่าไปไสดอก คนหลายหลายหลายคักหลายแน่แม่ คนหลายแฮงจะมาไส คือจะเขาว่ามากินข้าว คือจังว่าเฮือนแม่เฮียง
เออ
แต่ว่าเฮือนหลังใดบ่ฮู้ แต่ว่าเป็นเฮือนแม่เฮียง แต่ว่าคนออกมาหลายหลาย
เออ
คือสิแม่นว่าห้องก็บ่แม่น คือห้องคล้ายๆ ห้องเจ้าของอยู่
เออ
เป็นเฮือนเด้
เออ
มันว่าเป็นห้องเจ้าของอยู่ซุมื้อนี่ล่ะ ว่าเป็นหลังเฮือน เป็นเฮือน เป็นเฮือนเป็นหลังบ่แม่นว่าเป็นแบบว่าเป็นทาวน์เฮาส์ดอก
เออ
บ่แม่นเป็นอพาร์ตเมนต์เด้ เป็นแบบเป็นหลัง
เป็นบ้าน
เป็นบ้านเป็นหลัง
บ้านเป็นหลัง
มันก็
แต่ว่าเจ้าของอยู่ในห้องนึง
ว่าเจ้าของอีกห้องนึงก็เป็นห้องอยู่ซุมื้อนี่ล่ะ
เออ
เอ้า มาคืออันคนมาหลายแท้ว่าซั่นแม่เฮียงว่า
เออ
มาคักมาแน่แท้ว่าซั่นว่า อันนี้ก็เลยว่า กินข้าวกันเด้อ กินข้าวกันนำค่อยเมือว่าซั่นว่าแม่เฮียงว่า แต่ว่าคือนึ่งข้าวหลายหลายเด้ นึ่งข้าวว่ากับข้าวกับน้ำว่ามีคนมาเฮ็ดกับข้าวนั่นว่า
เออ
เลี้ยงแขกกันคักเลยเด้
เออ
นี่แม่นเลขแม่เฮียงเข้าแล้ว
เด้ โอ้ เลี้ยงคนแล้วว่าแต่เว้ย
แม่น
โอ้
แม่เฮียงซื้อไว้ 06 เด้
โอ้ ซื้อ 06 ตัวเดียวเนี่ย
แม่น
เอ้า บ่ได้
06 มาเสื่องไว้ บ่ให้ผู้ใหญ่ไหวฮู้
โอ้
เสื่องไว้ก็เลยว่าฝันดี
โอ้
ซื้อเลขอันที่เห็นนำธูปนำอันกระถางนั่นล่ะ
เออ ที่ฝัน
แม่น
ว่าไปหาปู่เครื่องอ่ะ
ไปหาปู่เครื่อง บ่ได้ว่าซื้อสามตัว ได้ซื้อสองตัว 06 ตัวเดียวเลย
โอ้ เน้นๆ เลยว่าเถอะ
แม่น เน้นตัวเดียวเลย
โอ้
แต่ว่าบ่ทันได้หาตัวกลับเพิ่นได้
โอ้ เห็นว่ามั่นใจว่าเถอะเว้ย
มั่นใจตัวนี้ 06 แฮง
โอ้
ยังมันซื้อ บ่ทันได้ บ่ทันได้พออยู่ สิซื้ออีกอยู่
เอา
สิซื้อใต้ดินอยู่เด้
โอ้ ยังบ่พออยู่
แม่น สิซื้อใต้น้ำอยู่
เออ ยังบ่พอ ยังสิเอาอีกอยู่
เอาอีก สิซื้อใต้น้ำ
คิดว่าตัวนี้น่ะ
แม่เฮียง
06 เนี่ย มั่นใจแฮง
แม่น
สิซื้อหลายปานใดตัวนี้ เอา
ตัวนี้บ่
เออ
สิซื้อ 2,000
ตัวเดียวนี่
ตัวเดียว
2,000
แม่น
โอ้ จัดหนักไปเลย
จัดหนัก แต่ว่าพันสิซื้อ 2,000
เออ
ตัวเดียว
เอา
ล่างบน
จัดหนักให้กับเอฟซีเนี่ยบัดนี้
แต่ว่าแม่เฮียงสิ แต่ว่าล่างบนเด้ ตัวละ 2,000
ล่าง 2,000 บน 2,000
แม่น
ซื้อล่าง 2,000 บน 2,000 เด้อครับเอฟซีครับผม สำหรับตัวนี้แม่เฮียงเพิ่นมั่นใจหลาย
มั่นใจ 06
มั่นใจแฮงว่าซั่นว่า แต่ว่า
ฝันดีก็เลยมั่นใจ
เออ
ฝันว่าได้กินข้าว
เออ
พากันมากินข้าวอยู่เฮือนแม่เฮียง
โอ้ครับผม
เต็มเลย
เอา
ตัวเลขเข้าแล้วล่ะ เอฟซีเอ้ย
เออ เน้นๆ มั่นใจ คือ 06 เอา
06
คือเขียน 60 ละบัดนี้ เอา มันอยู่ในหั้นละ 60 06 นะครับ เอฟซีครับผม ตัวนี้
ฟังเอาเด้อ
เออ ตัวแม่เฮียงมั่นใจคือ 06 ด้วยครับ เอฟซีครับผม
มั่นใจ 06
906 เอากลับไปกลับมามันก็อยู่ในหั้นละเลข มีอยู่สองตัวเนาะครับเนาะ
เอฟซีซื้อเอาเด้อ บ่ไหวค่ะ เขียนผิด
เออ บ่ผิดดอก
ฟังแม่เฮียงเว้า
เออ เอา สำหรับตัวนี้นะครับเนาะ กะโชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี จงเป็นของเอฟซีทุกท่านทุกคนนะครับ
มา อันนี้ไว้ อันไปหาเบิ่งสิทันบ่
เออ เอา ขอบคุณแม่เฮียงหลายครับผม สวัสดีครับ
กวดเอาเด้อ